คุณผู้ชมขออภัยคุณผู้ชมซะก่อนนะฮะเพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่แต่เนี่ยมีคนเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยกันว่าซื้อไส้อ่อนซึ่งเป็นไส้หมูมากะว่าจะเอามาย่างกินให้อร่อยซะหน่อย
อืม ค่ะ เออ
แต่ขณะทำความสะอาดไส้อ่อนเนี่ยเจออะไรคุณผู้ชมไปดูหน่อยฮะ นี่คือ
โอ๊ย
พยาธิไส้เดือนในไส้อ่อนโอ้สยองเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าในคลิปเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังล้างอยู่แล้วเจอเจ้าพยาธิไส้เดือนนี้ร้องยี้ด้วยความขนลุกเลยนะฮะโดยคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนำมาโพสต์ไว้นะครับบอกว่าไปซื้อไส้อ่อนมาจากตลาดสดแถวบ้านจะเอามาทำกับแก้มจะมาทำไส้ย่างซะหน่อยกำลังทำความสะอาดเจอพยาธิแล้วมันตัวยาวมาก
อืม โอ้
ขดอยู่ในไส้อ่อนหมูจนต้องนำไปทิ้ง
ค่ะ
ไม่ใช่เอาเฉพาะพยาธิไปทิ้งนะ
อา
เอาไปทิ้งทั้งหมดเลยไส้หมูเนี่ยนะฮะ
โอ๊ย แล้วใครจะกล้ากิน
เออ
ต้องเอาไปทิ้งหมดน่ะเนาะ
ผู้โพสต์ระบุข้อความว่าผมไม่รู้นะว่ามันมีในไส้หมูทุกตัวหรือเปล่าแต่เห็นแต่ในคลิปวันนี้เจอเข้ากับตัวเองแฮชแท็กอวสานกับแก้มฉันนะฮะคนที่เข้ามาดูคลิปก็บอกว่าเห็นแล้วหน้าขนลุกขนพองมากเลยไม่กล้าซื้อไส้หมูมากินอีกนะครับคือเรื่องของการเจอพยาธิไส้เดือนในไส้หมูเนี่ยเขาบอกว่าเจอกันบ่อยนะฮะดังนั้นนักวิชาการเขาเตือนมาบอกว่าจะซื้อไส้อ่อนหมูมารับประทานเนี่ยต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อมั่นเชื่อใจเท่านั้น
ค่ะ
สดสะอาดเลยเท่านั้นนะฮะแต่ว่าไอ้พวกพยาธิเหล่านี้คือถ้าโดนความร้อนหรือว่าเป็นอาหารที่ปรุงสุกมันก็ตายแต่คุณคิดดูสิถ้าไม่ล้างก่อนแล้วก็เอาไปทำเอาไปปรุงเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เรากินเข้าไปก็คืออันนี้ด้วยอ่ะพอแล้วเดี๋ยวภาพนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมกินข้าวอยู่เอากินไม่ลงนะฮะ
เออ